สวัสดีครับ
ครับผมว่า
ลงจากรถหน่อย เอาลงรถหน่อย
ลงมาพี่
ลงมา
นะฮะอันนี้ก็อีกรอบนะครับ จะเข้ามานะครับ
คุณมาไล่อะไรเขาเนี่ย
ครับว่า ครับว่า
คุณมาไล่อะไรเขาเนี่ย ว่าไงครับ
อ้าว เอาเขาปฏิบัติหน้าที่ผมอะไรได้ไหม
อะไรนะ
ขนาด ผู้ช่วยอาสาเจ้าที่ตำรวจในการปฏิบัติหน้าที่ผมอะไรได้ไหม
แล้วทำดีหรือไม่ดี
อ้าวนี่ผมพูดอะไรยังว่าดีไม่ดี
ไม่ใช่เขาทำน่ะดีหรือไม่ดี
เอาไหม ไม่
ผมถามคุณก่อนเขาทำดีไม่ดี
นี่ อ้าวผมถามเขาว่าสอบถามมาในการ
ผมถามคุณว่าเขาทำดีไม่ดี
ผมถามพี่ก่อน ถามว่าการพกพาอาวุธปืนเนี่ยถูกต้องหรือไม่
ไม่ ถามว่าเขาทำดีไม่ดี
อ้าวหน้าที่ที่เขาทำก็ทำไป
อสจร อสจร
ไอ้ส่วนนี้ผมบอกเขาไปแล้วทำ
อสจร
เดี๋ยว
อสจราจร
พี่ต้องฟังผมก่อนดิผมบอกแล้วว่าทะเบียนจราจร
อาสาจราจร
นะครับ
เขามีอำนาจ
ไอ้
ของเขาเขาทำเนี่ย
อ่ะ มันต้องมีผู้พี่ต้องควบคุมไหม
เห็นไหมนักเรียน
ตัวพี่เองต้องมาอยู่บริเวณนี้ไหม
เขามีกระจายฮะ
ไม่
ฟัง
เดี๋ยวตามระเบียบแล้วพี่ตัวพี่เองอ่ะโทษนะ เดี๋
โอ้
ยวฟังก่อนนะตัวพี่เดี๋ยว
นะ ดูก่อนนะ โอ้
พี่ต้องขอผมก่อน
ดูดิดูดิขอดูด้วย
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ดูหน่อย
เดี๋
ดูหน่อยดูหน่อย
ยวนี่ผมผิดอะไรยังพี่ที่อะไรเนี่ย
ดูหน่อยดูหน่อย
ผม เดี๋ยว
ดูหน่อย
โอ้โหพี่
เอาบัตรมาดูดิ
เดี๋ยวใจเย็น
เอ้ยผมดูก่อนนี่
เพียสาใจไอพี่ดาบเดี๋ยว
เอามาดูก่อนดูก่อน ดูก่อนดูก่อน
ฮะ
ดูก่อนดิ
เดี๋ยวดิพี่ใจเย็นนะให้ดู เดี๋ยวเราจะจับไปจับผม
อ่ะ
จะจับผมให้ดูให้จับ
มันแปลว่าอะไรเนี่ยนายอะไรเนี่ย
ดิ ให้ดิ
ดูชัดๆหน่อยดิดูตรงๆหน่อย
พี่ดาบใจเย็นๆคุยผมดีๆพี่
ฟังก่อนดูก่อน
อย่าใช้อารมณ์พี่ต้องใช้
หายอารมณ์ที่ไหนแล้วดูก่อนนี่
นะ ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนเดี๋ยวจะอธิบายให้พี่ฟังใจเย็นใจเย็น
ดูก่อนดูก่อน ดูก่อน
ตอนนี้พี่ทำโทรศัพท์ผมร่วง
เขามาปิด
นะ
หล่นอะไร
เมื่อกี้เขาทำผมหล่นเมื่อกี้
หล่นอะไร
นะครับผมไม่ได้
ผมได้โดนที่ไหน
อ้าวพี่ดึงโทรศัพท์จากมือผมเลย
บ้าเลย
ไม่บ้าแล้วร่วงไม่ได้นี่ผมไลฟ์สดนะเนี่ย
มา ดูก่อนดู เอาดูบัตรก่อน
ให้ดูอยู่เนี่ย
ดูบัตรก่อน
ให้ดูอ่ะ นี่นะครับ นะ
นายเล็ก
ครับผม
ผู้สื่อข่าวเฉพาะกิจอะไร
ครับ ครับผม นี่นะ
ฮะ
นี่นะ นี่นะ
เฉพาะกิจอะไร เดี๋ยวดูเดี๋ยวปิดอย่าปิดดิ
ให้ดูอยู่พี่จะดูอะไรมากขนาดนั้นปล่อยดูขนาดนั้นพอแล้ว
อุ้ยทำไมดูไม่ได้เอา
โอ้ย
เราปิดทำไมเรา
เนี่ยนี่นะ
เอาดูก่อน
ดู
นายเล็กโพออง
นะครับ
ผู้สื่อข่าวเฉพาะกิจอะไรเนี่ย บัตรประจำตัวไปบางดิ
อ้าว
เจ้าหน้าที่สื่อมวลชน
พอแล้วแค่นี้พอแล้วพี่ดาบมันเกินไอ้นี่ละ
เมื่อมันไม่เกินแล้วเดี๋ยวข้อความไม่ครบเลย
เกินละ นี่นี่นะเดี๋ยวมันดึงมือผมนี่นะนี่นะนี่นะนี่จริงนะนี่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 
เดี๋ยวนะ นายเล็กโพออง
นี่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 
อยู่ที่ไหนเนี่ย
นี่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 
ผู้สื่อข่าว
นี่ นี่นี่
ตำรวจและท่องเที่ยวเดี๋ยวดูก่อน
อ้าว นี่นะฮะ นี่พี่ดาบนะครับนี่อันนี้พี่ดาบ
ทำอะไรเนี่ย
นะฮะพี่ดาบนี่นะครับ
ออกวันที่เท่าไหร่
นี่ฮะ นี่มาขวาผมมีนะนี่
ออกวันที่เท่าไหร่เนี่ย
นี่ฮะ
ออกวันที่เท่าไหร่เดี๋ยวหน้าที่อะไร
อันนี้ฟังผมก่อนนะ
เดี๋ยวบัตร
เดี๋ยวพี่ฟังผมก่อนนะ
เดี๋ยวบัตรหมดอายุ
ไม่ฟังด้วยไม่ฟัง
หรือสูญหายหรือเรื่องข่าว
นะฮะ นี่
ผู้ใด
นี่ครับ ดูนะฮะ
ถือบัตรนี้ไว้ ถ่ายคุณด้วยถ่ายคุณด้วย
นี่นะครับ นี่นะฮะ นี่นะฮะนี่ดู
มันเป็นยังไงเนี่ย
ครับ
อธิบายบัตร
นี่ นะฮะอากาศสวัสดีพี่ๆและคนแปดเพจทุกท่านนะครับ
นี่ใครอนุญาตเนี่ย ใครอนุญาตเนี่ย
นี่นะฮะ
นายพล
นะครับ
นคร
ว่าไงพี่
คุณอยู่ที่ไหนเนี่ย อยู่ที่ไหนเนี่ย
กรุงเทพครับ
กรุงเทพ
ครับผม
แล้วคุณมาทำอะไรที่นี่มาทำอะไรที่นี่
โอเคนะ โอเคเนาะ อ้าวผมมานี่ผมผ่านมาเส้นนี้
บ้านอยู่ไหน
จะไม่ต้องถามว่าผมบ้านอยู่ไหนเอ้าผมมาเส้นนี้ผมมาแล้วผมผิดตรงไหนอ่ะแล้วพี่มาถามผม
เอ้า มา ดูมา
ฮะ
ดูไหม
นี่นะฮะ นี่เจ้าที่นะ ไอ้ไม่รู้ว่าท่านมาอะไรนะ นี่ผมผิดอะไรยัง
ยัง
ไม่ผิดแล้วครับนะนี่นะ
เอามานี่
นี่ผมไปมา
เอามาดิ
ผมผิดอะไรยัง
มาดิมาดิมาดิ
ไปทำอะไรอ่ะ
เอามาทางนี้ดิ
ผมไปทำธุระต่อแล้ว
จะไปไหนเล่า
เอ้าทำงานดิ
เอาทำงานงานอะไร
เอ้า แต่ไม่ต้องถามไปขนาดนั้นทำงานอะไรพี่ผมทำงานเอาทำงานส่วนตัวของผมดิ
เอาทำงานอะไรนะ ทำอะไร
เอ้าทำไมต้องถามไปขนาดนั้น
ทำงานอะไร
เอานี่พี่สอบถามผมว่าอะไรผมทำอะไรผิดยัง
เอาผมถามคุณเอา
ฮะ
ผมถามคุณเอา
ผมรับจ้างทั่วไป
ทำอะไร
รับจ้างทั่วไปครับ
ทำงานรับจ้างทั่วไปเอาแล้วไม่หน้าที่อะไรมาทำอย่างนี้
ครับผม อันนี้อะไรทำอะไรพี่
เนี่ ยวัน
ผมนำเสนอนะครับผมเป็นการนำเสนอในการปฏิบัติหน้าที่นะครับ
นี้ นำเสนอทางที่ดี
ถ้า ทางที่ดีอยู่แล้วพี่ทางที่ดีอยู่แล้วนะตอนนี้คือพี่เดินมาหาผมปีมาหาผมเลยนี่ผมเลยอันเนี้ยผมผิดอะไรอย่าง
เนี่ยทางที่ดีผมแนะนำก่อนนะ
เมื่อผมไม่ได้ผิดอะไรเสร็จปั๊บพี่
คุณอย่าเอาตัวคุณเป็นหนักดิ
อ้าวฟังเนี่ย
คุณมาหาใครกัน
เอ้าผมไม่ชอบถามว่าในการปฏิบัติหน้าที่ของอาสาเนี่ยพี่ต้องอยู่ด้วยไหม
คุณไปถามเขาว่าไง
การปฏิบัติหน้าที่ของเขาอาสาตามระเบียบพี่ต้องอยู่ด้วยไหมพี่อยู่ป่ะ
คือนักเรียนน่ะ อาสานะฟังนะ อาสาเขามีมาช่วยเหลือเจ้าพนักงาน
ช่วยเหลือเจ้าพนักงานจริงถูกต้องครับและตัวพี่อยู่ไหนไม่ไปดูแลควบคุมเขา
กรณี ฟังก่อนดิ อันนี้ ผมก็ต้องอยู่จุดของผม
เอ้าแล้วเนี่ยปล่อยเขาถือ
เอ้าผมเป็นอาสา
ผมไปสอบถามแล้ว อาสาแล้วเอาพกปืนได้ไหมมีใบอนุญาตพกพาปืนไหม
สถานที่โรงเรียนฟังก่อนดิโรงเรียน มันมีหลายที่
อืม
คุณจะเข้าใจไหม
อืม
มันมีหลายที่ตำรวจมันมีเพียงพอไหม
อันนี้เข้าใจพี่อันนี้ไม่ต้องพูดถึงนะผมเข้าใจ
ฟังก่อนดิฟังก่อนดิ
อันนี้ผมเข้าใจอยู่แล้วแต่ปัญหาตรงที่ว่า
คุณต้องฟังก่อน ตำรวจนะมีหลายที่
ตัวพี่เองอ่ะ พี่มาปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้ปั๊บพี่ก็ต้องควรที่เอาอาสาอยู่ตรงมาทำงาน
หนึ่ง คุณ พอเขาประมาณคุณฟังก่อนดิฟังก่อนดิคุณเอาฟังไม่ฟังเลยอ่ะ
มา
หนึ่ง ตำรวจมีหลายมันมีหลายที่
อืม
นะ ตำรวจไม่พอหนึ่งจราจรไม่พอ
อืม เออ
จราจรมีแค่ 5 คน
นี่นะ
จราจร5 คน
เนี่ย
คุณไม่ฟังคุณไปถ่ายนู่น
ก็ฟังไงผมฟังอยู่ไงผมฟังอยู่
จราจรมี5 คน วันหนึ่งเขาเวียน5 คน
อืม
โรงเรียนเปิดที่
อืม
อ้าวคุณรู้ไหมกี่ที่
อืม
กี่ที่ล่ะ
อ๋อผมฟังพี่อยู่ไง ก็พี่อธิบายพี่จะพูดไงผมก็ฟังพี่ไง
โรงเรียนมีกี่ที่
อืม
ตำรวจก็ไม่พอ
อืม
ก็ต้องเอาอาสาในแต่ละท้องที่มา
อืม
แต่ละตำบลมา
อืม
นะ มาช่วยกัน
อืม
นี่ตรงนี้ที่หนึ่งตรงโน้นที่หนึ่งนะ
อันนี้ 6104นะครับ
นะ
นะ
แล้วมันไม่พอนะคุณเข้าใจไหม
อืม
แล้วคุณก็มาทำอย่างนี้
ทำแบบไหนผมทำแบบไหน
กดตามเจตนาของคุณนะ
ทำแบบไหนอ่ะ ทำแบบไหนแล้วผมไม่ทำอะไรแล้วผมทำอะไรผิดไหมอ่ะ
เขาอยู่อย่างนี้ เขาอยู่อย่างนี้นะเขาแต่ละที่มันมีหลายที่นะ
นะฮะ นะครับหมวกนี้นะฮะ ทะเบียนนะครับหมวกนะครับ ครับสอบถามนะอันนี้ที่การอธิบายของเขานะ
มีหลายที่แล้วคุณจะให้แก้ไขยังไง
นี่ผมไม่ทำอะไรผิดนะเนี่ยผมเข้ามาเข้าสอบถามพี่ต้องเข้าฟังผมก่อนพี่เดินเข้ามาหาผมเนี่ยเข้ามาปีแล้วขวางผมไว้อย่างเงี้ยนะแล้วพี่ขวางไปอย่างนี้เสร็จปั๊บพี่ต้องเข้ามาคุยผมก่อนน้องมีอะไรเหรอ
ปฏิบัติหน้าที่กูผมก็ตั้งอยู่
นี่แล้วพี่ก็ดึงโทรศัพท์ผมล่วงไปข้างล่างด้วยแล้วนะ
ไม่ได้ดึงเลย
ผม พี่อย่าพี่ไม่ไลฟ์สดนี่ผมไลฟ์สดตรงนี้อยู่
ไม่ ดึงตรงไหนอ่ะ ดึงไหน
นี่กระชากผมล่วงไปเลย
บ้าเลย
ไม่พี่อย่าว่าผมบ้าเหรอ
อ้าวผมจับอย่างนี้
อย่าพี่ไม่ได้จับเลยอย่าพี่มาโหไม่ได้นะ
ฮะ นะ
นะ
เขาทำอย่างนี้แล้วเป็นยังไง ผมถามว่าคุณมาทำอย่างเงี้ยมันดีไหมดี
ก่อนหน้าตอนนั้นนะพี่รู้ยังผมทำอะไรอยู่
ทำไมอ่ะ
พี่รู้ป่ะทำอะไรอยู่
ไม่รู้
ไม่รู้เดี๋ยวปีมาหาผมอย่างเงี้ย
อ้าวผมมาถามพี่
ผมถามพี่ถามดีๆไม่ต้องมาถามว่ามาจากไหนอะไรมายังไงอะไรเงี้ยมัน
เฮ้ย ผมถามว่าเนี่ยคุณทำอะไรคุณเปิดไหมประตูคุณเปิดไหม
ไม่ใช่เหรอ อ้าวผมจะกลับแล้วพี่มาขวางผมอย่างเงี้ย
ไม่ใช่คุณเปิดไหมคุณเปิดไหม
นี่นะขวางผมอย่างนี้ทำไมผมไปไหน
คุณเปิดไหมเปิดประตูไหม
ฮะ
เปิดประตูไหม
เอ้าผมกำลังทำอะไรอยู่แต่อะไรรีบอะไรขนาดนั้นพี่เปิดมาปั๊บจะปึ๊กผมไม่ได้ไปไหน
กูต้อง อ๋อทำไมคุณไม่เปิดประตูอ่ะ
เอ้าก็เห็นแล้วเรียกแล้วผมก็ได้ผมต้องลงมาจะไปไหนได้ล่ะ
ไม่ได้เรื่องเลย
นะฮะแล้วก็
เป็นไงแล้วเอาไง
เราก็นี่นะฮะ อันนี้เราเข้ามาสอบถามเหมือน
เข้าใจยัง
อันนี้เราก็เข้ามาสอบถาม
เข้าใจยัง
นะครับอาสานะที่พกอาวุธปืนนะฮะ
เข้าใจยังเรื่องทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
แล้วเข้ามานะครับ จะอยู่แบบนี้นะฮะ
เข้าใจยัง
ฮะ
เข้าใจยัง
เชิญนะที่ไปไหนพี่ปฏิบัติหน้าที่พี่รับไปเลยนะครับนี่ฮะ นี่ หมวกนี้นะครับ
เข้าใจยัง
นะ นี่นะฮะนี่6104นะครับ ตัวท่านเองไม่ได้อยู่ณบริเวณนี้นะครับในการปฏิบัติหน้าที่ณตรงนี้นะฮะไม่มี เจ้าที่ตำรวจนะฮะอยู่บริเวณ การอำนวยการจราจรนะครับณตรงนี้นะฮะก่อนหน้านั้นที่ผมไลฟ์สดไปนะครับถ้ามีเจ้าที่ในดาบมานะฮะทำโทรศัพท์ผมร่วงนะครับแล้วก็ในนี้หน้าจอผมไม่แตก แบบปีเข้ามาเลยฮะนี่ฮะนี่ความควบคุมท่านก็ไม่มีนะครับ นี่คือ เรียกเจ้าที่มานะฮะประมาณ2ท่าน ประมาณ2ท่านด้วยกันนะครับ นี่ นี่คืออาสานะครับ อาสาพกปืนแล้วมีเจ้าที่ในดาบสองท่านเองนะครับ ที่เข้ามานะครับ นี่คืออารมณ์ของเจ้าที่ตำรวจนะครับ เมื่อเราเข้ามาสอบถามในการปฏิบัติหน้าที่นะฮะแล้วอาสาของท่านนี้นะครับ ในการพกปืนนะครับ ผมว่าถูกหรือไม่ถูกผมไม่ทราบนะก่อนหน้านั้นนะฮะแล้วก็ เขาวอไปเรียกพวกมานะครับ เรียกเพื่อนเรียกหัวหน้าเข้ามา ชุดในดาบ ชื่อก็ปิดไม่ทันได้อ่านชื่อนะฮะได้แค่หมวกนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะฮะ ผมก็กราบสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ